มาแล้วครูคณิต มาแล้ว ครูออนประชา
ลงมาแล้วนะครับ
สีแดง
โดย
สีแดงว่าไง สีแดงยังไม่มีใครมา เอ ออกมาเลยครับออกมาเลยออกมาเลย สีแดง นำทีมโดย ครูอะไรเอ่ยแอบอยู่หลังสังกะสี มาเลยครับนักเรียน8ชาย4หญิง4 ครู
มาเลยครับมาเลย
2ชาย1หญิง1
หัตถการนะครับมีอยู่ข้างละ10
10
คนนะครับต่อสี
มาแล้วครับมาแล้ว
เป็นนักเรียนนะครับ8 คนชาย1 ชาย4 หญิง 4
มาแล้วนำทีมสีเหลืองนำทีมโดยครูคณิต ทำไมอะครับ เนี่ยเข้าแถวที่เส้นนี้เป็นต้นไป เข้าแถวที่เส้นแดงเป็นต้นไป เอาสีแดงสีแดงมาครับมีใครบ้าง สีแดง สีแดงมาครับมาแล้วนำทีมโดยครูวาลี ครูผู้ชายอีกหนึ่งท่านครับครูผู้ชายอีกหนึ่งท่านใครเอ่ย อีกท่านหนึ่ง ครูอะไรครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ครูอะไรเนี่ย ครูอุดมศักดิ์ครูอุดมศักดิ์นะครับครูวาลีครูอุดมศักดิ์มาครับมาครับ มาครับแถวอย่าเพิ่งจับเชือกนะครับอย่าเพิ่งจับเชือกขอเช็คยอดก่อน ครู2ชาย4หญิง2 4โอเค สีเหลืองครบ10สี จันอยู่หลังเส้นนะจันอยู่หลังเส้นครับ ครู2นักเรียนชาย4หญิง4โอเค จับเชือกแล้วอย่าเพิ่งดึงนะครับจับเชือกแล้วอย่าเพิ่งดึงนะจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนอย่าเพิ่งดึงนะครับเดี๋ยวอาจารย์นิวัฒน์จะหงายหลัง จับเชือกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับ อย่าเพิ่งดึงนะครับ เดี๋ยว อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งขอเสียงเชียร์สีเหลืองหน่อย เสียงเชียร์สีแดง โอ้โหดังกว่าครับดังกว่า ดูครับแข่ง2 ใน 3นะครับแข่ง2 ใน 3 2ใน 3ครับฟังเสียงนกหวีดครับ
ฟังเสียงนกหวีดนักกีฬาฟังเสียงนกหวีด
ปั๊บสีเหลืองเอาไว้ไงสีแดงสีแดง สีแดง มาแล้วมาแล้วสีแดงแดงมาแล้วมา สีแดงมาแล้ว ว่ายังไงเร็วเร็ว เร็ว เอ้ยเอ้ยเร็วเร็วสีแดงสีแดงสี
อ้าวแดงเป็น ชนะไปครั้งที่หนึ่งนะฮะ ครั้งที่หนึ่งสีแดง
สลับด้านสลับด้านสลับด้าน สลับด้านครับแข่ง2 ใน 3ครับ เดี๋ยวชนะไปเจอกับชนะเพื่อดูผลที่1แพ้ไปเจอกับแพ้ลุ้นที่3สีชมพูเตรียมตัวเลยนะครับสีชมพู สีฟ้าเตรียมตัวนะครับสีฟ้า จับเชือกไว้ครับจับเชือกไว้อย่าเพิ่งดึงครับจับเชือกไว้อย่าเพิ่งดึงครับ